สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด นี้จะตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือน สิบ ปีมะเสงนะครับผมวันนี้สีที่ดึงดูดโชคลาภนะครับการเงินในวันนี้ก็จะเป็น สีเทานะครับส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของ ความรักก็จะเป็นสีม่วงสีที่เสริมโชคลาภนะฮะ หรือว่าเสริมดวงก็จะเป็นสีเขียวและสีฟ้าสีที่ห้ามใช้วันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับเลขนำโชคของวันนี้ได้แก่เลข สองเลขสี่เลขแปดเลขเจ็ดนะฮะเลขห้าเลขเก้าและเลขหกครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิด ใครชมจนจบนะครับ ขอให้อ่าและกดไลค์กดใจกดแชร์นะครับคลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานนะฮะคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดี ให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงอยู่ ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจสามารถ โอนเงินติดต่อไว้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มเอาไว้ได้เลยนะครับใน TikTok ก็เช่นกันนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับมาดูกันว่า พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรได้ไพ่ The Empress นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเป็น งานที่มาดีเลยนะครับนะต้องสู้ต้องลุยหน่อยนะครับนะแต่ว่างานนั้นประสบความสำเร็จการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับนะจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับลุยหน่อยนะเงินทองกำลังจะเข้ามาครับสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารลำไส้ความรักคนโสดในวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบเยอะนะครับนะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ความรักดีเลยนะฮะคนที่มีคู่วันนี้ความรักสมหวังแฮปปี้นะครับแต่บางทีคุณก็อาจจะยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางถวายเนตรนะครับแล้วก็หมั่นทำบุญถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับนะเอาดอกไม้ขึ้นถวายพระด้วยก็จะยิ่งดีท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ เก้าไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นนะครับ จากที่ติดขัดก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะครับผมนะแต่ช่วงนี้นะครับนะต้องมีการวางแผนในการทำงานหน่อยการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้เหงื่อไม่ตกไม่ค่อยได้ตังค์นะสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับกับปัญหาในเรื่องของการพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอทำงานเยอะความรักคนโสดนะครับวันนี้นะก็ยังไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามานะฮะยังชอบอยู่คนเดียวยังเครียดอยู่ คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากนะครับ ความไม่เข้าใจกันการไม่ลงรอยกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับผมแล้วก็มันดูแลหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีด้วยนะครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับวันนี้ได้ไพ่ ราชินี นะครับหรือว่าเก้าเหรียญนั่นเองนะครับนะ กิจการงานของคุณวันนี้ถือว่านะครับงานมาดีครับแต่บางครั้งบางทีชอบปลีกวิเวกชอบทำงานคนเดียวการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับเป็นคนที่ค้าขายมีศิลปะนะครับได้เงินทองดีสุขภาพนะครับวันนี้นะบำรุงร่างกายกันด้วยนะครับผมความรักคนโสดวันนี้คุณชอบอยู่คนเดียวยังไม่เปิดใจนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะอาจจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศไปพูดไปคุยกันบ้างนะครับก็จะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับ อ่าแล้วก็ทำบุญสังฆทานยานะครับนะแล้วก็ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้กันด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับวันนี้ได้ไพ่ แปดดาบกิจการงานของคุณนั้นวันนี้มักจะเจอปัญหารอบด้านรอบตัวเต็มไปหมดเลยการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะการเงินมักจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่รุมเร้าสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังเรื่องกระดูกหลังนะครับนะ ความรักคนโสดนะคุณยังไม่ได้เปิดใจหรือยังปิดใจอยู่นะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักเกิดจากคุณเองไม่ค่อยฟังใคร ชอบฟังแต่ตัวเองนะครับวันนี้ก็เลยไม่ค่อยลงรอยกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ วันนี้ได้ไพ่ The Hierophant นะฮะกิจการงานของคุณนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะงานมาดีนะครับควรศึกษาหาข้อมูลก่อนจะดีการเงินก็เช่นกันวันนี้เย็นๆหน่อยนะครับนะค่อยเป็นค่อยไปครับสุขภาพนะฮะวันนี้ให้ระวังกระเพาะอาหารลำไส้นะครับ ความรักคนโสดนะครับวันนี้นะต้องค่อยเป็นค่อยไปอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพาความรักมาให้นะฮะคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะครับนะนิ่งๆนะครับนะก็ นะความรักดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับนะท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่หกดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะเป็นไพ่แห่งการแก้ไขปัญหาเคลียร์ปัญหานะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับก็พอจะมีเงินเข้ามาบ้างนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ดูแลร่างกายกันหน่อยนะพักผ่อนให้เพียงพอความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบเยอะนะครับคนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักนั้นจะคลี่คลายไปในทางที่ดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงสวดมนต์เยอะๆนะครับนะแล้วก็มันปัดกวาดเช็ดถูหิ้งพระเพื่อเป็นการเสริมดวงให้ตัวเราเองท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่อืม อ่าโอเคอัศวินดาบกิจการงานของคุณนั้นวันนี้จะมีคนเข้ามานะครับอ่ามอบหมายงานดีๆให้ต้องรีบต้องลุยต้องทำเลยนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้ นะต้องเหนื่อยหน่อยถึงจะได้ตังค์มานะครับสุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องการพักผ่อนน้อยนะครับความรักคนโสดนะครับวันนี้รักใครชอบใครต้องเปิดใจคนที่มีคู่ความรักเริ่มมาดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องพูดคุยกันมากๆนะความรักถึงจะเข้าใจกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับเพื่อดึงดูดโชคลาภให้มากขึ้นนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ